เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมายังไงอะไม่เชิงเป็น story ไม่เชิงเป็นเนื้อเรื่องหรอกเป็นแบบว่า เป็นยังไงอะผมก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะเสียงผมก็น่าจะท่านผู้ชมก็น่าจะดูออกเนาะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแบบว่าชิวๆต้อนรับวันเสาร์อะไรประมาณนี้ เป็นเวลาดูก็เวลาผมอัดก็ดูเอาก็จะ6 โมงเช้าก็นั่นนะ ผมก็เผื่อไม่มีคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูวันเสาร์เนาะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ปะถูกปะวันนี้น่าจะวันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันที่10นะครับ ผมจะมาทำคลิปแบบว่าสบายๆผ่อนชิวๆไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีโจรไม่มีอะไรครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งแม่งก็ดูดิ แม่งฟาร์มชิวเลยปะล่ะเห็นปะแม่งไปเตะหินอยู่นั่น เมื่อกี้อยู่นี่ แม่งฟาร์มรอบเมืองแน่นอน ผมก็จะมาลองผมว่าจะทำคลิปลองซามูไรผมอยู่สักรอบนึงอยู่นะเนี่ย ไม่เชิงซามูไรเป็นคันตนะเป็น skin นะครับ โอ้โหยังหล่อเลยดูดิ ไอ้หลุยแม่งหล่อจัดเลยอะ <laughs> แล้วก็เรื่องรถที่ donate ให้ผมเมื่อคืนนะครับที่2003นะครับ ต้องรอเนโกะหรือผู้สร้างที่เขาไปเที่ยวอยู่นะครับ เขาไปไหนไม่รู้ตอนนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้าถูกที่ปะเนี่ย ตอนนี้ต้องรอเรื่องรถต้องรอเนโกะมานะครับ คือเนโกะก็คือแอดมินที่สามารถ trade รถแอดมินที่สามารถอะไรอะไรประมาณนี้ครับ trade รถถ้าแอดมินคนอื่นคือเอาง่ายๆคือแอดมินคนอื่นเขาทำไม่เป็นนะไอ้เหี้ยมาเป็น10มันก็ถือว่าแรงนะเห็นปะทีเดียวแตกเลย เห็นปะทีเดียวก็มีนะครับ ทีเดียวแตกสองบางทีก็สองที มันแล้วแต่คีย์อ่ะมันแล้วแต่คีย์นะครับต่อมา นี่ดี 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 ก็ถือว่าได้ EXP นะครับ ดู EXP ก็ครึ่งครึ่งของ 1%เอาง่ายๆคือ50 50เอาง่ายๆอ่ะ นี่ดี นี่ดี ทีบเอ้าโอ้ยเหี้ยบังอาจทำหมวกกูหลุดบังอาจทำหมวกกูหลุด โอ้โหอ่ะสีนี้นะครับที่ผมจะให้คุณน้ำเนาะที่คุณน้ำถามผม stream เมื่อคืนผมว่าผมจะขายให้แก ขายพี่น้ำพี่วอเตอร์ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ชิวๆฟาร์มชิวๆก็ เดี๋ยวนะ มันเต็มได้ไงวะ เมื่อกี้ผมยังเก็บไปหยกๆเลยนะเห็นปะผมว่าแล้วว่าเสียงดัง ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ ห้ามเสียงดัง ไม่งั้นมันจะได้ยิน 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 ไอ้พวกมัตเตอร์อาร์มเอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้เบนเทนชื่อเบนเทนชื่อตัวอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อย ไอ้ที่สีโฟอาร์มปะโฟอาร์มหรือตัวอะไรวะ ผมจำไม่ค่อยได้ ผมเคยดูอยู่ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า โอ้โห สมัยหมอยผมยังไม่เกิดเอาง่ายๆอะหมอยแบบว่าหมอยยังไม่ทำรังเลยนกกระจอกผมยังไม่ทำรังเลยเรื่องการ์ตูนเบนเทนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บคริสตัล ถูกวะผมอ่านถูกวะคริสตัลอะไรประมาณนี้ ก็ท่านผู้ชมผมว่าผมก็จะคิดไปคิดมาจิตสองจิตสองใจก็ เรื่องจะขาย เนี่ยนะคาตานะเขาดีลมาว่า 2,000 แต่ผมว่า มันยังราคาน้อยไปอ่ะผมว่าผมยังไม่ขายดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้ ต้องกิฟให้คนที่นี่ปะ 2,000 ก็คิดแล้วคิดอีกอะไรมานี้ก็ ไม่คุ้มมองง่าย มันไม่คุ้มเลยอ่ะผมว่ามันไม่คุ้ม เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าบอกนะเว้ยสับบักคอดิ นี่ดิ ทีเดียวล่วง สองที โอ้โหเหี้ยไม่ตาย เฮ้ยผมไม่อยากลองอ่ะเดี๋ยวโดนแบนนะครับเราอย่าไปลองเลยคือเมืองนี้คือ แบบว่ากฎมันแรงมากที่จริงผมอยากเอาลูกซองมาไล่ยิงแม่งหมดเลยนะไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไรเขาอยากเอาแม่งมายิงแม่งหมดเลยแต่ว่ามัน ผมไม่กล้าทำอ่ะกลัวโดนใบแดงใบแดงมานี่คือไม่คุ้มเจ๊ง คือเจ๊งเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับพี่ครับพี่ครับทำไมไม่ไปจับโจรครับโอ้โหดูเวลาด้วยน้องดูเวลาด้วยตำรวจ2คน การเดียน2คน ก็คลิปนี้ผมก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปคือแบบว่าเป็นแบบ ชิวๆสบายๆออกแนวคุยกันกับคนดูอะไรมาเนี้ยคุยกันกับท่านผู้ชม ไม่เชิงแบบว่าทำคลิปดูเดือดอะไรมาเนี้ย นี่ดิ นี่ดิ อุ้ยอย่าโดนกูอย่าโดนกูอย่ามาโดนตัวกูอย่ามาโดนตัวหนูอย่ามาโดนตัวหนูเฮ้ย หลบอีกอันหนึ่งไปฟาดอีกอันหนึ่งว่ะ ไม่ฟันกูฟันเอง ไม่ตีมาอุ้ยมันตีผมก่อนได้ไงวะไม่ตีมาผมตีเอง นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย แล้วก็ท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปลงดันแมวสัก ดันแมวคนเดียวท่านผู้ชมว่าจะผ่านปะ ผมจะลองดันแมวคนเดียวนะท่านผู้ชมว่าผ่านปะ ผมจะลองดันแมวคนเดียวนะเดี๋ยวขอเก็บคิตตันให้เยอะๆไปครับเกาะก่อน ลงดันแมวสักหนึ่งคนอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปดูของที่โกทาวเตรียมตัวขึ้นเป็นเป็ดโปอ่ะเพราะว่าผมจะขึ้นเป็นเป็ดโปนะ ไอเนี่ยไม้ดูดซ่วมผมว่ามันยังไม่สุดอ่ะไม้ดูดซ่วมผมต้องแบบ หล่อๆเป็นสีส้มสีว่าซามูไร แล้วก็แบบนี้ก็ถือว่าสวยดีนะถึงจะไม่แรงก็ผมก็ถือว่าสวย สวยดีตอนนี้5ได้5แล้ว เดี๋ยวขอเก็บสักแป๊บหนึ่ง นี่ดิ ชิวๆนะครับคลิปนี้ก็ชิวๆนะครับ เนาะตอนนี้ก็ ผมจะบอกว่าทางช่องเรานี่เดี๋ยวนะทางช่องเรานี่ กำลังจะถึง 10,000 subscribe แล้วนะครับท่านผู้ชมคือตอนนี้คือ 9,700 แล้วนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยถ้าครบ 10,000 sub นะครับอันดับเอ้ากูโดนตีอีกแล้ว โอ้โหเหี้ยอะไรครับเนี่ย เยอะเกิน โหเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมตื่นเต้นอะไรขนาดนี้นะครับ ก็เป็นความภูมิใจของผมที่ ผมที่จริงผมว่าไม่อยากได้ ผมไม่อยากได้อะไรมากหรอกผมก็อยากได้ที่ผมทำคือผมอยากทำให้ท่านผู้ชมทำ YouTube นะผมอยากทำให้ท่านผู้ชมหัวเราะอะไร อะไรยังไงแบบว่ามาปลดปล่อยกับผมได้แบบดูคลิปผมฮากวนส้นตีนอะไรประมาณนี้ แล้วผมจะบอกอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องเซิร์ฟเกียนนะครับผมเซิร์ฟแนว PVP ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับว่าไปเกียนเป็น dev อะไรมานี่เป็น dev ไปหาเกียนดึงคนกวนส้นตีนคนอะไรมานี้ก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมจะทำให้ถ้าท่านผู้ชมขอ ผมจะทำให้รู้เปล่า ผมจะทำให้ นี่โอ้โหเฮียแม่งฟันไม่โดนได้ไงวะ ก็ ผมขอดราม่าทักนิดหน่อยได้ปะคือผมก็อยากกลับไปอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมคือ มัน กลับไปไม่ได้อะ มันกลับไปก็ไม่มีที่อยู่อ่ะผมต้องรอย่าบ้านทำหลังใหม่ให้ผมอ่ะกลับไปคือผมจะบอกเรื่องทำไมผมออกมาอยู่หอนะครับเดี๋ยวผมเล่าผมระบายให้ท่านผู้ชมฟังเลยแล้วกัน คือวันหนึ่งใช่ปะ ผมก่อนผมที่จะรู้จักกับพี่เอฟพี่ After Channel อ่ะก่อนที่ผมจะรู้จักกับแก ตอนนั้นผมเล่นอยู่ Shadow ผมเล่น Shadow ผมก็ character ผมก็เป็นไอ้โล้นเกรียนคนอะไรมานี่ถึงจะเป็น serious roleplay ก็ตามแต่ว่า มันเป็นแบบว่ามันเป็นจุดกำเนิดของผมอ่ะตรงนั้นน่ะ แล้วทีนี้ คนดูพีเอฟอ่ะตอนนั้นตอนคลิปใครที่ใครเคยดูคลิปพีเอฟอ่ะไอะไรวะโล้นซ่าคลองเตยเหี้ยไอไปกระทืบคนใต้โรงพยาบาลอ่ะแล้วคนดูพีเอฟชอบทีนี้ผมเขาก็เลยแบบว่า พีเอฟก็เลยมาถามผมว่าเอง stream เปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลยว่าผมไม่ได้ stream พี่ผมบอกว่าผมได้เล่นกับพี่ผมก็พอใจแล้วพี่อะไรประมาณนี้ ผมก็ แต่ว่าพี่เอฟก็เป็น พี่ชายที่ดีสำหรับผมคนคนหนึ่งนะครับก็ถือว่าแกก็มอบให้ผมอะไรเยอะๆหลายอย่างเยอะมาก เนาะ ก็ จุดเริ่มต้นของผมก็คือตรงที่เป็นไอโรนแล้วก็ผมก็เลยเริ่มมา stream ทีนี้พี่เอฟก็เลยแชร์พี่เอฟก็เลยโปรโมทให้อะไรประมาณนี้ก็แชร์ว่าไอโรน stream อะไรประมาณนี้คนดูเขาก็เลยชอบผมเขาก็เลยมากด sub กดไลค์ผมทีนี้ ทางบ้านผมเว้ย ทางบ้านผมทีนี้เขาเลยแบบว่ามึงเล่นแล้วมึงได้อะไรวะอะไรประมาณนี้ แล้วผมแบบว่าท้อเลยจังหวะนั้นนะผมท้อเลย ค่าไฟกูก็เสียอะไรกูก็เสียผมแตก เดี๋ยว ค่าไฟอะไรผมก็เสียอะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ค่าไฟอะไรแบบว่า กูก็เสียอะไรประมาณนี้ ทำไมมึงเล่นเสียงดังอะไรจังอะไรประมาณนี้ผมก็เลยว่า มันทำมันได้เงิน ไม่เชื่อก็รอดูผมมีตังค์ได้อะไรประมาณนี้ผมก็เลย แกก็เลยว่าไม่เชื่อแกแล้วก็มึงติดเกมไฟค่าไฟค่าฟงค่าไฟอะไรกูก็เสียอะไรประมาณนี้ผมก็เลยตอนนั้นก็เลยแบบว่าป้าก็เลยมาเปิดร้านผมผิดกันกับป้าคือแบบว่าจะเรียกว่ายังไงดีว่าแบบทะเลาะกันหนักอะ ทะเลาะกันหนักแบบหนักโคตรๆแบบหนักจนจะตัดหลานตัดป้ากันนะแล้วก็ที่ผมไม่ชอบคืออย่างหนึ่งคือแกแบบว่า แกก็แก่พอแล้วนะแกก็60-70นะครับผมขอดราม่านิดหน่อยนะคือ แกมาเปิดร้านใช่ปะแกมาเปิดร้านอาหารแล้วทีนี้มาบังคับพวกผมซึ่งพวกผมมันโตแล้วเว้ยผมแบบทำมาหากินด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะทีนี้แกมาบังคับว่ามึงจะไปไม่ไปไม่ไปก็ ไม่ต้องมาอยู่บ้านแบบว่า ไม่ต้องมาอยู่บ้านกูทั้งที่ย่าผมอยู่กับย่ามาตั้งแต่เด็กผมไม่เคยเจอคนประเภทนี้เลยเว้ยแต่ผมก็เข้าใจว่าแกเป็นแกแบบว่าแกเป็นป้าผม คือลืมตาขึ้นมานี่คือผมอยู่ผมก็ไม่ได้เชิงเนรคุณแผ่นดินหรอกเอ้ยทุยไม่เชิงเนรคุณหรอกนะคือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะท่านผู้ชมก็คิดดูแบบว่าจนผมได้ออกมาอยู่หอจนผมได้มาสร้างตัวมาสร้างอะไรก็มีท่านผู้ชมคอย support อะไรขนาดนี้ก็ถือว่าขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยครับที่คอย support ผมอะไรนะคือแบบว่าผมคิดถึงย่าผมอยากกลับไปอยู่กับย่าแต่มันทำไม่ได้ว่ะ ผมต้องอยู่นี่ผมต้องทำงานอยู่นี่ผมต้องมาเป็น cast เกมต้องมา stream ต้องมาอัดคลิปต้องมาตัดต่ออะไรมาเนี้ย คือที่เห็นเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้สบายนะเว้ยท่านผู้ชมคือผมแย่โคตรแย่เลย ข้างนอกดูร่าเริงข้างในที่ผมนี่โอ้โหท้ออะไรนะแต่ผมก็ไม่ท้อหรอกผมก็ไม่เหงาหรอกผมมีท่านผู้ชมแล้วก็ มีย่าผมอยู่ ย่าผมตอนนี้แกก็อายุจะ80 8จะ81แล้วนะครับแกก็80แล้วแกก็ถือว่า แก่มากพอแล้วนะครับผมก็อาทิตย์หนึ่งผมก็ส่งไปให้แกเดือนผมไม่ได้ส่งหรอกผมก็ไปหาแก แล้วแต่ใครจะว่าอะไรผมก็กลับบ้านไปผมก็นั่นแหละ ผมก็เลยกลับไปให้เอาซื้ออันนั้นซื้อนี้ไปฝากแกบ้างให้ตังค์วันละอาทิตย์ละพันนะที่ผมให้แกนะ ใช่ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น กี่อาทิตย์แล้วน่าจะ13อาทิตย์แล้วป่ะน่าจะ13,000ป่ะแล้วก็ไม่รวมอะไรก็ถือว่าให้แกใช้ไปคือตอนที่ผมมาอยู่หอแรกๆนี่คือผมก็ทะเลาะกันกับย่านะครับแกว่ามึงจะไปอยู่เพื่อแล้วมึงมีค่าจ่ายห้องเหรอแล้วทีนี้ผมมึนเว้ย ผมก็เลยมึนทีนี้ผมก็เลยออกมาอยู่คนเดียวผมก็เลยมึนแกก็ยึดรถแกก็ยึดอะไรตอนนั้นคือ มันเป็นช่วงยังไงอ่ะ ช่วงแบบว่าผมไม่ได้ติด Wi-Fi อ่ะ แล้วทีนี้ผมมาอยู่ใหม่ๆคือมันไม่มี Wi-Fi ผมก็เลยพัก stream ยาวๆคือจังหวะนั้นคือมาอยู่ฟรีประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วก็จ่ายค่าห้องไปผมก็เลยไปยืมตังค์พี่มาจ่ายค่าห้องรวมตอนนั้นเท่าไหร่วะน่าจะ 4,000 5,000 ป่ะที่ผมยืมมาโอ้โหกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้คือแบบว่า มันสุดจริงๆอะท่านผู้ชมคือแบบว่ามัน ก็ขอบคุณนะไม่รู้จะขอบคุณไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่คำว่าขอบคุณ เนาะ โอเคผมขอดราม่าเพียงเท่านี้พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมไปลงดันแมวต่อคนเดียวเลยแล้วกันเดี๋ยวรอโอเคครับผมมา เดี๋ยวผมหา ชุดเกราะแป๊บหนึ่ง ชุดเกราะนี่เหรอ ตัวสร้างเกราะ คิตตัน20ขาดอีก2แล้วก็ตัง600ตัง600นี่มีอยู่ อ่ะเคอยู่ในรถนะครับ ผมฟาร์มมาเยอะเลย น่าจะอยู่ในรถนะ แต่ผมเอาออกมามันออกมาไม่ได้นี่มันได้ทีละ20นี่ใช่ปะ มันได้ทีละ20เนาะ คันนี้ถูกล็อกอะไรอะรถกู20ป่ะโอเค20ละแล้วก็อีก38แล้วเราทำเยอะๆเลยแล้วกัน2อัน2อันละ6เป็น 1,200 โอเคมี 1,400 ได้2อัน แบบว่าไปตบหน้าแมวเล่นดีกว่า โอเค ใช้เงินแดงครับเหรอ โอ้จาน จบแล้วเดี๋ยวผมไปสดๆเลยแล้วกันผมไม่ ค่อยอยากโม้เท่าไหร่หรอกผมก็ตังมี10,000 20,000ก็ลงที 15,000ก็ถือว่าจุกนะ จุกอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเราต้องไปกดตังก่อนนะครับ คลิปนี้ก็บอกอีกรอบนึงครับก็ชิวๆย้ำว่าชิวๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็ เหงาๆก็นั่นนะ ไม่มีอะไรก็อยากมาระบายกับท่านผู้ชมบ้างจะครบ 10,000 ซับแล้วก็โอ้โหผมตื่นเต้นรอแจกของแล้วเนี่ย ที่ครบ 10,000 ซับผมจะเปลี่ยนโลโก้ช่องนะครับเปลี่ยนโลโก้ช่องเปลี่ยนปกเปลี่ยนอะไรอัปเดตอะไรใหม่หมดเนาะแล้วก็รอติดตามรับชมนะครับว่าก็จะเป็นอะไรก็รอดูนะครับผม เนาะ เมื่อกี้มี 20,000 ทีนี้เห็น 19,000 เฮียใครริบตังกูวะ โอเค โหอย่าขี่รถ4.5 ล้านแล้วอ่ะต้องรอเนโกะมาแอดมินผู้สร้างอ่ะ ไปเราไปลงกันเลยดีกว่า เรามาคนเดียวแต่เสี่ยวทั้งซอยรู้จักปะเรามาคนเดียวแต่เสียวซอยถ้าชนะได้นี่เป็นอะไรพีคๆมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่าเลยว่าไอ้เหี้ยโคตรพีคบอกแค่นี้แหละพีคจัดๆเสียดายไม่มีเงินแดงอันนี้เราผมไม่อยากใช้นะครับคือมันกากมันมีเยอะต้องเดินเข้าไปตบหน้าเอาอะ นี่ปะ
ไหนดูซิ หน้าตาดูไม่ค่อยทนมือทนตีนเลยนะไอ้หนู
โอ้โหเฮียพูดอย่างนี้มึงมากูเลยดีกว่าวะ
ไหนดูซิ
มึงพูดอย่างนี้มึงมากูเลยดีกว่าวะ
หน้าตาดูไม่ค่อยทนมือทนตีนเลยนะไอ้หนู
อุ้ยเฮีย โอ้โหเฮียโดนยิงโอ้โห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 จาน เออเฮือแตก <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> พอแล้วพอแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเห็นรถ 3,000 เดี๋ยวผมขี่โชว์เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมลองไปเหินลองไปอะไรโชว์เลยแล้วกันเนาะไม่ต้องนอนแม่งและ แม่งไม่ไหวจริงท่านผู้ชมคนเดียวแม่งไม่ไหวจริงชั้นบนชั้นล่างอะไรยิงหมดแม่งไม่ไหว นี่นะครับ8728รถครบ 2-3,000 ยอด 3,000 ครับแต่ว่าแม่งน้ำมันจะหมด ต้องไปเติมน้ำมันก็ถือว่าแรงนะดูดิ จุกตำรวจแบบว่าจุกการเดียนแบบว่ามันอยู่นะ ดูดิเข็มไม้อะไรก็ถือว่าสุดยอดอยู่ แต่ลองแบบว่าลองไปเหินดูดิเหินมันจะเป็นยังไงวะ เหินมันแบบว่าเหินจะเฮี้ยปะ โอ้ยโอ้ย โอเค เอาผมยังมาเติมน้ำมันเนี่ยว่ะลืม เอาเติมไม่ได้ เอา ปั๊มมือสอง ปั๊มเซ้ง แรงกว่า นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราลองไปเหินลองไปขี่วัดความแรงผมไม่ได้ขี่โอ้ผมไม่ได้ขี่โชว์ท่านผู้ชมก็ถือว่าหลายวันอยู่นะก็ได้มาก็คือเก็บเข้ากระดาษผมว่าผมจะขายทิ้งอยู่คันนี้แม่งไม่ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีคือเป็นการเดียนไงรถการเดียนก็มีอีกทีนี้โอ้โหบรรลัยแล้วทีนี้ เอาไปก็ไม่ได้ขับเอาง่ายๆอ่ะเอาไว้ก็ไม่ได้ขับต้องยังไงอ่ะ ต้องขี่แม่งเลย แล้วแม่งตำรวจคนนี้แม่งชิวจัดเว้ยไหนวะเขาไปไหนละ ดูดิแม่งโคตรชิวอ่ะใครวะ อ๋อไอ้นี่นี่ว่ะ แม่งชิวจัดไอ้บ้า ไม่ออกเวรแดกไฟเช็คทำงานไปด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆ ไหนวะตรงเหินนี่อันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะบอก step การจุกตำรวจนะครับ เดี๋ยวผมไป จุกตำรวจแบบว่า แบบไม่ชนอะอะไรวะเนี้ย เดี๋ยวผมไปเริ่มตรงนี้เลยดีกว่า ผมจะสอน step การจุก ผมว่าผมต้องรับมือไม่ไหวแน่เลยถ้าสอนนะ เดี๋ยวมาใช้แบบว่าเอามาหนีผมอีกอะไรวะนี้ผม ไม่ไหวนะ โอเคเดี๋ยวผมสอนนะครับสอนคร่าวๆแล้วกันเนาะ แบบว่า พอจุกเป็นอะไรวะนี้ส่วนมากมันจะมีตรงไฮเวย์ ส่วนมากตรงไฮเวย์นี่คือสุดจัดตรงไฮเวย์ เดี๋ยวทำไมทางโค้งมันไกลจังวะ ท่านผู้ชมผมจะสอนนะครับเดี๋ยว ผมจะสอนจุดเหินต่างๆเลยนะครับมันจะดูง่ายดูชิลไปเลยเดี๋ยวผมสอนนะครับ ไหนวะ นี่ครับเราพยายามกด C มองหลังนะครับท่านผู้ชมคือ C นี่เอาเริ่มจากนี้เลยคือแบบว่าหนีมาใช่ปะพยายามกด C มองหลังหรือคนถนัดแบบผมก็ได้ผมส่วนมากผมถนัดดูอย่างนี้นะ ผมถนัดแบบว่าเลื่อนเมาส์ดูโอเคเราพยายามดูนะครับตรงนี้คือเป็นแบบจุดจุกดีมากเลยผมหัวร้อนหลายทีแล้ว นี่ครับเราว่าเราจะเล่นลิ้นกับมันได้นะเราเป็นรถคันเล็กเราเล่นลิ้นกับมันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหลงเราก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากผมก็จะขี่เข้ามาปุ๊บ ขี่เข้ามาเลยก็นี่เลย ก็ไม่ต้องพูดพร่ำหนีก็เหินตรงนี้ครับ ก็พยายามเหินให้ดีนะครับเหินแบบว่า เห็นปะ มันจะทรงพยายามทรงรถให้ดีผมจะบอกการเหินนะครับการเหินคือกด control คือพุ่งขึ้น shift คือพุ่งลงนะครับผม shift คือลง control คือพุ่งนะครับ แล้วก็นี้นะครับแล้วก็จุดคนที่คนน่าจะรู้แบบไม่ขาดเลยอ่ะจุดตรงเนี้ย เนี่ยส่วนมากไม่ต้องกลับตรงนี้ก็ได้นะครับกลับตรงนี้การเดียนเขาดักทางได้นะครับว่าส่วนมากเรามากลับตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ step คนจะถนัดนะครับนี่ เรามาอย่างนี้เลยเราก็หลอกไปทีนึงว่าจะโดดตรงนี้ก็กลับมามันก็ตามแผนเราแต่ถ้าคนไหนเชิงหนาก็ถือว่าเชิงหนา นี่พยายามเหินพยายามฉีกซ้ายออกไปนะครับฉีกซ้ายย้ำว่าฉีกซ้ายนะครับทุยเราออกเนี่ยมันจะมาเลนนี้พอดีไม่งั้นมันก็จะตกไปเลนนู้นก็จะดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครเหินไม่ผ่านใช่ปะ เดี๋ยวผมจะสอนแม่งละเอียดหมดเลยนี่แป๊บนึง อู้ถือว่าแรงนะคันนี้จุกการเดียนได้นะผมบอกก่อนนะ เนี่ยแล้วใครเหินเอาง่ายๆคือใครเหินตกลงมาตรงนี้ใช่ปะ รถไข่วะเนี่ย เหินตกมาตรงนี้แล้วก็แม่นก็มาอยู่ตรงนี้นี่ตามช่องแคบอะไรพวกนี้ เราก็รีบกลับรถเลยครับถ้ารถเรายังทรงดีเรารีบกลับมาอย่างนี้นะครับกลับมาตรงไหนก็อ้อมมาตรงไหนก็ได้ แล้วเราตรงมาแล้วครับทีนี้ แล้วเราแบบนี่ตรงทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ป่ะ นี่แล้วเราก็ค้างอยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้าใครค้างอยู่ตรงนี้ได้ยิ่งดีนะครับผมบอกไว้ก่อน ใครค้างอยู่ตรงนี้ได้ยิ่งดีแล้วก็ เดี๋ยวการเดียนเขาจะมัวเสียเวลาขึ้นไปอย่างนี้ใช่ปะมันจะมีบันไดขึ้นมา เนี่ยมันจะมีบันไดไหนวะบันได ผมจำได้นะผมเคยขึ้นอยู่ เอ้า นี่นี่บันได แล้วเขาจะมัวขึ้นบันไดไปจับคุณคุณก็เหินลงไฮเวย์เนี่ยก็จบก็ถือว่าจบ เนาะ มันก็จุกง่ายๆนะครับจุกการเดียนใครจุกเป็นนะครับ จุกได้ทุกตรงง่ายๆ ถ้าเจอการเดียนแบบตึงๆก็ถือว่านะก็เป็นตามกรรมแล้วกัน เนาะประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็ผมก็ได้เอาออกมาขี่ให้ดูแล้วกันก็ถือว่าใช้ได้ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับผมก็ สองจิตสองใจก็จะขายดีไม่ขายดีอะไรมานี้ เนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับเซนทรัลกันเลยดีกว่า CT เซนทรัล เลี้ยวดีนะครับเลี้ยวดีอยู่ถือว่าสุดยอดอยู่รถ3ล้อดูดิดูกับจังหวะมันเลี้ยวดิถ้าเป็นรถ4.5 ล้านนี่คือเลี้ยวไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะแม่งต้องเลี้ยววงกว้าง โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะผมก็ได้มาบอกได้มาอะไรหลายๆอย่างเนาะผมก็นั่นนะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดอะไรใหม่ๆของผมนะครับถ้าใครอยากติดตามแฟนเพจของผมก็อยู่ใต้ คลิปนี้เลยนะครับอะไรวะผมจะแปะไว้ให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับทำไมพี่ครับทำไมคลิปนี้น่าเบื่อจังครับกูก็บอกอยู่ว่า คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับก็บอกไว้ก่อนนะก็เป็นวันว่างๆของไอ้หลุยนะครับผมก็ วันนี้ก็อีกตามเคยนะครับเดี๋ยวขอใส่หูแอ๊กก่อน ก็วันนี้ก็อีกตามเคยนะครับก็ไอ้หลุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้า EP หน้านะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายนะครับ